อ้าว
เป็นปลาจ้ะพี่น้องหลังนี่
กุ้งป่นในเล็กน้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
อ้าว
ขอว่างปลาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ปุ๊บ
น่านอุ้ยหลังนี้ครับพี่น้อง
โฟกัสที่กุ้งเนาะหลังนี้เนาะ
แม่นครับ
คันถือบอกจังได๋ก็คือเนาะ
แม่นครับ บ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้อง มีแต่ต้นๆครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้ะ พบกันในวันที่ 28 มีนา 2567 จ้ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมายามตุ่มคือเก่าจ้ะ ใส่ขามคืนจ้า พิกัดบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ไปลุ้นไปชมนำพ่อปามีนำแม่ปามีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิโชคสิหมานบ่จ้า อากาศก็ครึ้มคือเก่าจ้า ลุ้นนำกันเลยจ้า
ครึ้มซื่อๆดอกครับ หักบ่ตกดอกเนาะ
คิดว่า
<laughs> เอาลุ้นเบิ่งหลังแรกครับพี่น้อง
เห็นอยู่ เห็นอยู่ นี่ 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 นี่
ไหนล่ะ
นี่ นี่
อ้าว ถืกอยู่ครับพี่น้อง
นั่น นั่น มึงนี่ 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 นั่น พี่เพิ่นเกาะอยู่เทิงพี่
ก็สิพอได้ก้อยได้ป่นอยู่ดอกครับพี่น้อง
จ้า อย่าเพิ่งนับ อ้าว หลังแรกจ้า
ก็สิเป็นกุ้งฝอยแล้วเนาะ
กุ้งฝอยกุ้งก้ามจ้ะ สมกัน ทางแรกแหกหมานจ้า
ก็ถือว่าเข้าหลายเติบอยู่ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ มื้อนี้มาทางดินทรายเนาะ
ครับผม
เริ่มต้นต่อจ้า
อีกหลังครับ
ห้ำลอยขึ้นเลย ห้ำ เดี๋ยวมาทางนี้เด้อ เด้อ นั่น
มีบ่
มี กะปูก็มี หลังนี่ กะปูกับกุ้งจ้ะ ถึกหลังละส่ำนี่ก็โอเคอยู่เนาะ พ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
คือสิได้ป่นได้ก้อยอยู่จ้ะพี่น้อง
สะสมไปเรื่อยก็น่าสิพอป่นอยู่ครับ
จ้า ตุ่มเฮาก็ 16 หลังคือเก่าจ้ะ นั่น กุ้งมุงเด้หลังนี่ แต่ว่าน้ำเป็นสีขาวๆเนาะ
แม่นครับ
ก็เลยเป็นสีนี่จ้ะ น้ำดำก็เป็นสีดำจ้ะ โตกุ้งโตปูจ้ะ สองหลังจ้า
อ้าวลุ้นกันเบิ่งอีกหลังที่3ครับพี่น้อง
หลังนี้สิขาดว่างเนาะ
แม่นครับ อิหยังเอ้ยยุ่มยิ้มยุ่มยิ้ม
อิหยังเอ้ย ผิดไปน้ำกัน เอ้า
อ้าว
กุ้งห้ามตกเลยกองทัพกับปู
มีแต่กระปูครับพี่น้อง
เอ้ยกุ้งก็มี
มีอยู่บ่
จ้า
อ้าวโตนอยู่ครับ
กุ้งก็มีอยู่จ้า แมงตับเต่า
แต่ว่าคันเป็นกุ้งกามสิโตใหญ่โตงามโลดเนาะ
แม่นจ้ะ
หาดทรายครับพี่น้อง
นั่น นี่กุ้งนะ คนก็ทำทาถูกเสาเนาะพอประมีเนาะ
แม่นครับ ลุ้นกันเมืองหลังที่4ครับพี่น้อง เกือบบ่ท่วมเนาะ
แม่นจ้ะ เห็นปิงเลย
ติงกระปูแล้วเนาะ
แม่น
อ้าวลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง
ปูตรงไม่กุ้งจ้ะ น่า
อ้าว
เอ้ย
โอ้ ยกระปูครับพี่น้อง
กองทัพเลยจ้ะ
โอ้ขาดตัวแม่ป้าหมี
ไหนล่ะ
นี่เด้ นี่
อู้ย ไม้ไว้ไม้ไว้
ขาดมองเพิ่นออกง่ายสำนะ
<laughs> โดดน้ำกระปูเนาะ
แม่นครับ
วังสายนี่กระปูหลายตัวนี่ วังหินเมื่อวานบ่ปานใดเนาะ
แม่น
เรื่องกระปูจ้ะ สัญญาณที่ดี
อู้ยกระปูแนมเห็นเลยครับเกาะในอาหารเนาะ
จ้ะ
เกาะในโครงไก่ครับพี่น้อง
สัญญาณที่ดี
อ้าว กระปูครับ
อีพ่ออีแม่เพิ่นจ้ะพี่น้อง พูด โตน้ำกระปูบ่มื้อนี้ แต่ละหม่องก็สิบ่คือกันละจ้ะ ตัวใหญ่สับ <laughs> กระปูวังหินจ้าโอ้ วังทรายโอ้ยบ่ผิดจ้ะพี่น้อง ตัวก็สิสีเหลืองๆเนาะ
แม่นครับ
สีน้ำหนามเลยจ้ะ
มื้อนี้ปูหลายครับพี่น้อง
แยกออกเนาะ
ครับผม
ทุกเทื่อก็บ่ได้แยกก็เพราะว่าเพิ่นสิบ่ปานใดเนาะกระปูเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่ามื้อนี้ เป็นพิเศษจ้ะพี่น้อง
บางมือก็แยกก่อนกลับเนาะ
จ้ะ มื้อก็ปิดคลิปแล้วก็แยกเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
ปนก็แซ่บเด้อจ้ะพี่น้องกระปูนี่
แยกออกเรียบร้อยเนาะ
จ้ะ
ได้หลายเติบครับกระปู เหลือแต่กุ้งเนาะวันนี้เนาะ
แม่นจ้ะ อีกหลังจ้า ทำเบิดอยู่
อ้าวมีหยังแหน่ครับพี่น้อง อ้าว
คืออยู่จ้าหลังนี้คืออยู่
หลังนี้กุ้งครับ ใช่แล้วไหมป้ามิ
ตัวสีใสๆเนาะ
แม่น
แต่เป็นกุ้งกามเด้อจ้ะพี่น้อง
กุ้งกามตัวใสเนาะ
จ้ะ
นี่ครับพี่น้อง
เป็นน้ำหนามเนาะ
แม่นครับ
อ้าว คือขึ้นมาแล้วจ้ะพี่น้อง
ขึ้นมาทางนี้ใครแน่เนาะ
จ้ะ
บ่มีปูเลยครับมีบ่
มี3ตัว
อ้าวจะได้ก็ไข่แล้วครับพี่น้อง
บ่ได้ยกเป่าโอเคจ้า ปลากวางนี่ตีนง่ายจ้ะพี่น้อง
แยกเลยเด้อปูเด้อ
จ้า
เป็นกันต่อหลังไม้เลยครับพี่น้อง อ้าว
น้ำติงเลยจ้าพี่น้อง
ตีงเลยครับ เป็นปลาหรือเป็นหยัง
ปลาพ่อมี่
แนมเห็นเลยบ่
แนมเห็นเลย
อ้าวเบิ่งครับพี่น้อง
อาหารกระเบิด
อ้าว
อุ้
ดินสวดๆอยู่ครับพี่น้อง
ย
อ้าว
เป็นปลาจ้ะพี่น้องหลังนี่ อุ้ย
สวยๆเนาะ
จ้ะ ปลาก็ออกสีเงินเงินจ้ะพี่น้อง สีน้ำหนามเนาะ
แม่นครับ
อุ้ย
อ้าว ตนอยู่ครับมัน
แต่แน่นี่ก็ ยิ้มเนาะพอมามีเนาะ
แม่นครับ กุ้งป่นในเล็กน้อยเนาะ
แม่นจ้ะ ปีนเนาะ
กุ้งตัวใหญ่ครับเนี่ย
โอ้ยกุ้ง
มันนี่กุ้งตัว
<laughs> เป็นปลาซิวเข่าจ้ะพี่น้อง อ้าว ได้เฮ่เนาะพอปลาหมีแน่นี้เนาะ
แม่นครับ
ได้มุกเลยจ้ะพี่น้องหลังนี่ ปลากับกุ้งจ้ะบ่มีไอแปดขาเลยจ้ะ อ้าว บางทางมีปลาเนาะ
อ้าวตื่นขึ้นมาแบบถมกุ้งไปเลยครับพี่น้อง
<laughs>
<laughs> อ้าวหลุดกันต่อหลังไหมครับ
เอ้า ยุบยิบยุบยิบยุบยิบ
อ้าวยุบยิบขึ้นมาครับ
มาหันตีงบันนี้ยุบยิบ
เป็นกุ้งหรือเป็นปลา ลุ้นมึงครับพี่น้อง
โอ้ย ห้ำกระเบิด
อันไหน อ้าว ปลาครับพี่น้อง
โอ้ ยใกล้ๆกันเนาะ โอ้ย
อีกแล้วคร
พอว่างปลาอีกัแล้วจ้ะพี่น้อง
บ
ทั้งกุ้งทั้งปลาทั้งปูจ้ะ เอ้ย เบิ่งจ้ะเบิ่งพี่น้องโตนเลยจ้ะ
อ้าว
ต้นจะต้น
เขาท่าครับพี่น้อง
ยกโปได้เนาะ
แม่นครับ ฮะแดดออกแล้วเนาะ
นะ
หย่อนแสงแหน่จังน้อยครับพี่น้อง
ตอนมาคือจังขึมเนาะ
แม่นครับ
เทเลยเนาะหลังนี้เนาะ
เทเลย
เบิ่งใจพี่น้อง ปุ๊บปุ้ยนี่แหละจ้ะถ้าปลาแม่ปลาหมีมักแน่จ้ะ
ชัว
แนวนี้แหละจ้ะ โอ้แมงตับเต่าเฮาก็ทำงานคือเก่าพอปะมิ กระปูก็สิเหลือกออกเลยเนาะ
แม่นครับ
นั่น ถมกุ้งเฮาเบิดเลยบาดนี้
ตัวงามเนาะปลาซิวเขาครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ เหลือกปูออกเลยจ้า
เอาเข้าลุ้นกันต่อหลังไมค์ครับพี่น้อง
ระยะที่ใส่ประมาณ20 เมตรเนาะพอประมีเนาะ
แม่นครับ มีอาการแน่ครับเพราะว่าน้ำบ่ได้ขึ้นฝาเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นน้ำใสออกมาครับพี่น้อง
มันขึ้นฟ้าได้ทั้งเทิงเนาะ
แม่น
เฮ้ย
เป็นจั่งใด
ได้การได้การ
อ้าวเอามาเบิ่ง
นั่น
อ้าว
ทั้งกุ้งทั้งปลาจ้า มีกุ้งพร้อมหลังนี่
โอ้นี่เด้
ใช่ล่ะ
เกือบออกนี่
สิออกมายุ่งแห้งปวดบ่ <laughs> นี่
บ่หลายแห้งครับพี่น้องแต่ว่าก็ถือว่าถือเนาะ
แม่นจ้า ใส่การได้จ้ะพี่น้อง อุ้ย
<laughs> เฮ็ดคือแต่ดอก <laughs> มันพอใจมันหลายครับพี่น้อง
อีหยังพอปะมียิ้มอีหยัง เสียงก็ยังเปลี่ยนอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เป็นหวัดจ้ะ ในการอยู่ กุ้งก็มีเด้อจ้ะ นั่น กุ้งปูปลาเนาะ
แม่นครับ
ครบเซตจ้ะ มันมีแต่แมงตับเต่า โอ้แมงตับเต่าก็มีนี่ เอ้ย กุ้งวังทรายจ้ะพี่น้องกะสิโตใหญ่แน่จ้ะ นั่น ปูเฮาก็สิเลือกออกเลย วันนี้พกถุงแยงมาพร้อมเนาะ
แม่นครับ
น้ำติงอีกแล้ว
เอาเข้าไปลุ้นบ้างครับพี่น้อง
น้ำใสเนาะ
แม่นครับ ฝาเพิ่นเสียแสดงว่าปลามาเล่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ปกติเพิ่นสิถือเบิดครับ
นั
น่านอุ้ยหลังนี้ครับพี่น้อง
น
เบิ่งกุ้งเด้อครับ
อุ้ยโฟกัสที่กุ้งจ้ะพี่น้อง ให้โฟกัสที่กุ้งเด้อจ้ะ
โอ้ตัวใหญ่คักครับ
มีหินเล็กน้อยเนาะในนี้เนาะ
แม่นครับพู้นน่ะ
นั่นนั่นพอมีทั้งนั้นนั่น นั่นแหละ
นี่บ่
แม่นนั่นละ
โตกุ้งครับพี่น้อง
โฟกัสที่กุ้งเนาะหลังนี้เนาะ
แม่นครับ
เป็นไดเป็นได
แหม
หลังนี้ใส่เองจ้า
เอ้ย
คันถือบอกจังไดก็คือเนาะ
แม่นครับ
ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไกลบ้านแห้งเนาะพอปะมีเนาะ
ครับผมก็ยังมีใบไผ่อยู่ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
บ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้อง
แดงจอมกอมจ้ะ พี่น้องสิว่าอีหยังเนาะแม่ปาหมี่แดงจอมกอม ตัวกุ้งเด้อจ้ะ <laughs> นี่ สิเป็นกุ้งโมงเลยจ้ะ เอ้ย อุ้ย ตัวปลากะ งามตัวกุ้งกะสวยจ้ะพี่น้อง หลังนี่ เฮ้ย ขนาดใส่บไกลกันจ้ะ น่าน กุ้งตัวงามๆเนาะ เก็บปูออกเลยจ้ะ
หลุนเบื้องหลังนี่ครับพี่น้อง
อ้ำเบิดอยู่
อ้าวเบิดอยู่บ่
เบิดอยู่ มีหยัง
อ้าวกุ้งครับ
กุ้งกับกระปู
กุ้งกับปูเนาะ
น่ากระปูนี่ก็กินเก่งเนาะ
แม่นครับ
มันมีวางหินวางหยังเลยจ้ะลังนี่ เป็นกุ้งดินทรายจ้า ได้การได้การ
ถือว่าโอเคเนาะ
แม่นจ้ะ
ใส่น็อตครับพี่น้องลัง
โอ้ย
มีแต่ต้นๆครับพี่น้อง จักต้นยังเนาะ <laughs> ถือว่าได้ว่าผ่านแล้วครับพี่น้อง
ต้นยังก็ดีเบิด นั่นขึ้นเข้ามาอีกแล้วพ่อป้ามี่
เป็นลงเม็ดน้อยๆครับเม็ดน้อยๆเนาะ
จ้ะ
ซ้ำน้ำหมอกนี่ครับ
เอ้ยโอเคอยู่จ้า มื้อนี้พิเศษแห่งปลาเขากว่าคู่มือเนาะ
แม่นครับ
อ่าน
แล้วก็มีแยกปูครับพี่น้อง ขอไปลุ้นกันต่อหลังหนาเนาะ
จ้ะ
สภาพอากาศมื้อนี้ครับพี่น้อง แดดออกมาข้าวหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ กระปูเฮา <laughs> เป็นจังไดว่างนี้
อีกหลังหนึ่งครับ เงียบไป ยังขึ้นฝาอยู่เนาะ
มันขึ้นฝาอยู่ น่า
ถือแน่อยู่ครับ
อ้าวว่างนี้เป็นกุ้งใสพ่อปะมี่ กุ้งใสกับกระปูจ้ะ ต้นคือเก่า
<laughs> ก็มีกระปูนี่โตนเลยครับ
ต้นคือเก่าจ้า ต้นยังกระโตนละพ่อปะมี่ ต้นคือเก่าจ้ะ กุ้งใสบางเด้อกุ้งมงมีอยู่กุ้งมงมีอยู่ อ่ะมื้อนี้เสพแมงดาบ่เนาะ นะ กระปูนได้สิเป็นโลเลยเด้นี่
เป็นน้ำแรงเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ นะมื้อนี้นกไปฝนตกแห้งๆเนาะพอปะมีเนาะ
ครับ แต่ลงเม็ดน้อยๆครับตอนนี้ ลุ้นกันต่อหลังนาครับพี่น้อง
บ่ยุบยับแต่ว่าเห็นโตเลย
ตัวอะไรตัวอะไร
อ้ายแปดขา
อ้าวเป็นกุ้งครับพี่น้อง
โอ้ยกุ้งมีอยู่ มีกุ้งมีไอ้แปดขามี พี่เต้า
แมงตับเต่าบ่
จ้ะ
อ้าว
โตนคือเก่า
สะสมไปครับพี่น้อง ขนาดแยกปูออกได้นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
คันบ่แยกเกือบเต็มเลยครับ
แม่นความพอปามีจ้ะพี่น้อง โอ้ยกระปูตัวนี้กุ้งตัวนี้ สมกันจ้ะ หาวแห้งเนาะกุ้งนี่เนาะ ฝนสิตกแห้งบ่กุ้งคือหาวสิ
ดีดดุมๆ อีกหลังหนึ่งครับ
ห้ามบ่เบิด
เป็นจะได้ครับเนี่ย
โอ
อ๋อ
้ ย
บ่เบิดก็บ่มีครับพี่น้อง
นี่อยู่ นับโตไปได้นี่เพราะว่ากุ้งเพิ่นโตไปไง เยะเนาะหลังนี้เนาะบ่โตนจ้ะ
พอแต่ไอ้แหยะครับพี่น้อง
เยะจ้ะเยะหลังนี้ แต่สิเป็นหยัง กุ้งเด้อจ้าพอปะมี นั่น ขอดี ส่วนกันต่อหลังหนาจ้า หุบพี่น้องหุบ
หักอีกแล้วเนาะ เดือยตุ่มหักอีกแล้วครับพี่น้อง คือจังหลังใส่น็อตเฮา
เฮายามแล้ว
ยามเลยเนาะ
หลังไหม ห้ามเบิดอยู่
เบิ่ง เบิดอยู่บ่
หุบอยู่บ่ธรรมดาได้ปกติ นั่น บ่ธรรมดา
เป็นจะได้ ไม่ทั้งลมโอ้ออกเลย
ไปแปดขา
กระปูเนาะ
โตนคือเก่า <laughs> หลังที่สองแล้วเนาะของการฮุบนี่เนาะ
แม่นครับ
สิได้ใส่น็อตหลังที่สองแล้วจ้ะพี่น้องตามกาลเวลาเพิ่นละจ้ะพี่น้อง ตามกาลเวลาจ้ะ โอ้ยกระปูนี่แหละเขาเพิ่นเลยฮุบดินแห้งได้กินเก่ง กระปูก็มีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะ แยกออกเลยจ้ะ มื้อนี้พระเอกเฮาก็ไอแปดขาเนาะ
โอ้ยกุ้งสิคอยบ่แม่เพิ่น
ปลาอีกเนาะ
แม่น
สามเลยเนาะนางเอกพระเอกเนาะ สามอย่างเลยจ้ะมื้อนี้ โอ้ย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  กุ้งก็สวยๆจ้ะมื้อนี้ โอ้ ปลาก็งามเนาะพ่อปะหมี่มื้อนี้เนาะ
แม่นครับเบิ่งเลือกปูออกเลยครับพี่น้อง
อยู่ตัวนึง
เบิ่งกันต่ออีกครับ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง
เป็นจังได๋มื้อนี้ จังบ่ โอ้ย ห้ำเบิดอยู่
คือจังดีดดอง
บุย
คือน้ำติ่งบ่
อ้าว
นาน อ๋อ
ไข่อยู่จ้า ไข่อยู่จ้าไข่อยู่ จังค่อยๆเนาะ
แม่นครับ ตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะ
แม่นจ้ะ แล้วก็เป็นปลากระเดิดสี่ตัวจ้า ใส่การได้เนาะ
ครับถือว่าใส่ได้อยู่ครับหลังนี้ สุดท้ายเฮาเนาะ
แม่นจ้ะมื้อนี้บ่ผิดหวังเลยจ้ะพี่น้อง ไม้นี่เนาะ
แม่นครับ
บ่ได้ยิ้มได้หัวอยู่จ้ะพี่น้อง บ่ได้ยกเป่าสุดยอดเลยจ้ะ น่า กุ้งใสกุ้งมูสมกันจ้ะหลังนี่
หลังจากนี้ก็ให้แม่ป้ามีแยกครับพี่น้องคอยไปสรุปยอดอีกเทื่อนึงเนาะ
จ้า
ครับผมก็ย่ามครบทุกหลังพิธีเรียบร้อยเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้า
มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง
มาจ้าพี่น้องมาน้ำหมวกใหม่บ่จักจ้าพี่น้อง เปลี่ยนสีหมวกใหม่จ้ามื้อนี้ก็สิได้เป็นปูได้เป็นกุ้งได้เป็นปลาเนาะพ่อปลาหมีเนาะ
แม่นครับ
แยกเรียบร้อยจ้าพี่น้องเบิ่งผลงานโดยรวมแล้วจ้า
ครับผมเบิ่งผลงานของเฮาครับ
เอ้ย
ตัวนี้ก็สิเป็นกุ้งกับปลาครับพี่น้อง
เบิ่ง แล้วก็แมงตับเต่าเนาะ
ไว้นำกันเนาะ
นี่กุ้งก็งามจ้าพี่น้องมื้อนี้
ตัวใหญ่ตัวสวยเนาะ
ปลาก็สวยคือกันจ้าพี่น้อง
ในนี้มีกุ้งปลาแล้วก็แมงตับเต่าครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นกระปูครับพี่น้อง
พี่ กระปูล้วนๆเนาะ
ประมาณโลหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ได้บ่โลหนึ่ง
ได้จ้ะถ้าเป็นเทใส่กันนี่เต็มติ๊กได้เนาะพอประมีเนาะ
ครับผม
มื้อนี้แยกจ้ะพี่น้อง
เอาก็ถือว่าหมานสุดยอดอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้
เปิดเบิ่งบัดได้ก็ ชุ่มช่ำจ้ะพี่น้อง สิซุ่มซ่ำอีหลีละจ้ะ คืมละจ้ะลงมิดแน่เล็กน้อยเนาะ
ครับผม นี่ครับหลายๆนี่เป็นเม็ดฝนเนาะ
แม่นจ้ะ สัญญาณที่ดีละจ้ะพี่น้องถ้าเพิ่นตกแห้งเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดยอดเนาะพอประมีเนาะ
ครับผม
ก็แม่นร่วมกันกับเต็มกระติกใจพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า